สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมจะมา รายงานเกี่ยวกับเรื่องในวันพรุ่งนี้นะครับวัน วันที่ห้าธันวาคมนะครับวันถือว่าเป็นวันชาติ วันพ่อแห่งชาตินะครับ แล้วก็ เวลาจะมีอะไรบ้างประมาณนี้นะครับเพราะว่าตอนเช้าเลยนะครับตั้งแต่ตีห้าครึ่งเลยนะครับ ผมก็จะไปถึงที่ท้องสนามหลวงนะครับจะมีพิธีตักบาตรนะครับพระสงฆ์ก็หนึ่งร้อยแปดสิบเก้ารูปนะครับ ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ก็เตรียมไปให้พร้อมเลยครับทางจะมีทางเจ้าหน้าที่นะครับทางกทม จะมีโต๊ะนะครับวางไว้ให้นะครับเราก็ไปถึงแล้วก็เอาของไปวางที่จะใส่บาตรนะครับ ถามว่า จะใส่ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ารูปไหม แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความสะดวกนะครับจะไปตั้งใจใส่เก้ารูป สิบเก้ารูปห้ารูปเจ็ดรูปแล้วแต่นะครับแล้วแต่ครับเอาของมาเตรียมไปนะครับเสร็จแล้วนะครับเวลาประมาณสักแปดโมงครึ่งก็จะมีการอัญเชิญ พระบรมรูปนะครับแล้วก็ทำพิธีพิธีนะครับตลอดตั้งแต่เช้านะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้า พรุ่งนี้อยากจะเข้าไปบริเวณท้องสนามหลวงนะครับ ก็ เชิญชวนนะฮะถ้า อย่าให้เกินสักบ่ายสามโมง นะครับเพราะจะมีการปิดถนน นะครับ แล้วก็ รถไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อแน่เลยว่าตั้งแต่เช้า จนกระทั่งถึงสายหรือบ่ายจะมีพี่น้องประชาชน เข้ามาจับจอง พื้นที่ในการเฝ้ารับเสด็จ นะครับในหลวงกับพระราชินีนะครับว่าพระองค์ท่านจะเสด็จมาตอนประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผมเพราะฉะนั้น อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องอาหารการกินนั้นไม่ต้องห่วงนะครับมีครัวของเอ่อมีครัวพระราชทานนะครับ เฉพาะก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเนี่ยเจ็ดหมื่นชามนะครับแล้วก็มี ข้าวที่ทำกันปรุงกันสดๆร้อนๆมีรับประทานกันตั้งแต่เช้ายันกระทั่ง เลิกงานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำผมเอาน้ำดื่มนะครับยูคุนะครับเป็นน้ำดื่มผลไม้พร้อมด้วย คอมมานโดนะครับที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์ประมาณเกือบ สามหมื่น ขวดนะครับ พรุ่งนี้เราเราแจกฟรีตลอดงาน และที่สำคัญคือ ถามว่า พวกเราจำเป็นไหมครับที่จะต้อง เอ่อเฝ้ารับเสด็จ ใกล้ชิดนะครับจริงๆแล้ว ถ้าใคร เอ่อไม่เคยนะครับหรืออยากจะเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดก็ควรจะไป แต่หัวค่ำหัวค่ำหน่อยหัวค่ำผมหมายถึงว่าประมาณสัก เก้าโมงสิบโมงผมว่าเชื่อว่าพื้นที่ รับรองคนต้องมานั่งจองไว้หมดนะครับผมเองก็เอาแค่ว่าอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะว่าที่ที่อยากจะเฝ้ารับเสด็จพระองค์ท่านนะครับจะเป็นอยุธยาสระบุรีชลบุรีแปดริ้วเมื่อเช้าผมไปแปดริ้วมานะครับพี่น้องประชาชนบอกโอ้โหเนี่ยพรุ่งนี้เตรียมตัวที่จะเข้าไปเพราะฉะนั้นมาเลยนะครับ แล้วก็จะบอกเส้นทางนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องรถประจำทางเรื่องรถไฟ นะครับสายไหนที่ฟรีบริการรับส่งฟรีคุณไม่ต้องเอารถเข้ามาเลยครับหาที่จอดรถด้านนอกจะมีรถนะครับพาเข้ามาส่งพาเข้ามาส่ง นะครับเพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบเรื่องการจราจรนิดหนึ่งนะครับผม แล้วก็ยังไงก็พรุ่งนี้นะครับรับรองว่าคุณอยู่ในงานคุณไม่ต้องไปซื้ออะไรทั้งนั้นเลยนะครับมีฟรีหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็ ตอนเย็นนะครับแล้วก็เฝ้า รับเสด็จนะครับแล้วก็มีจุดเทียนมงคลชัย โดยมี ในหลวงกับพระราชินีนะครับเราก็จะจุด พร้อมกันนะครับตอน สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที นะครับตอน สิบแปดนาฬิกาเราก็จะร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีมหาราชาครับก็ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่พรุ่งนี้ถ้าไม่ไม่ติดภารกิจไปไหนนะครับเพราะว่าต่างผมทราบว่าต่างจังหวัดทุกที่ ทุกอำเภอทุกจังหวัดก็จัดพิธีนี้เหมือนกัน นะครับแต่ถ้า เพื่อนๆอยากจะเข้ามาร่วมในพิธีท้องสนามหลวงนะครับ แล้วเราจะเห็นเทียนเป็นแสนๆเล่มนะครับแล้วก็กึกก้องมาด้วยเสียง พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับที่มาถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านรำลึกถึงพระองค์ท่านนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของพวกเรานะครับผม พรุ่งนี้นะฮะ เช้าตักบาตรนะครับ แล้วก็รับประทานอาหารแล้วก็มีนิทรรศการต่างๆนะครับเป็นรูปภาพเก่าๆเป็นมุมของพระองค์ท่านและที่สำคัญก็คือว่าเราเปิดอะไรนะตายที่ให้คนเข้าไปให้พี่น้องประชาชนเข้าไปในในสถานที่ที่มีพระบรมรูปของรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้า นะครับที่พระองค์ท่านเปิดเป็นกรณีพิเศษเลยนะครับในหลวงรัชกาลที่สิบของเราเนี่ย
ตรง แล้ววัดพระแก้วด้วยนะ
นะที่วัดที่วัดพระแก้วจะเปิดเข้าไปให้พี่น้องประชาชนเข้าไปสักการะบูชานะครับซึ่ง
ใช่ครับ
นานๆปีนึงผมว่าบางทีไม่ไม่ได้เปิดเลยนะแต่ แต่วันพรุ่งนี้จะเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงสิบเจ็ดนาฬิกานะครับสามารถเข้าชมสามารถเที่ยวงานมีทั้งโขนมีทั้ง การแสดงของน้องๆนักศึกษานะครับแล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะครับไปไปไปเถอะครับนะครับพรุ่งนี้เราถือว่า ได้ได้ได้ความสุขทั้งทางกายและทางใจ นะครับก็ขอเชิญเพื่อนๆนะครับดาราศิลปินนะครับที่จะไป ไปได้เลยนะครับนะฮะไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองคุยกับทางเจ้าหน้าที่ว่าอาจจะมี ที่ส่วนหนึ่งนะครับสำหรับพวกศิลปินดารานะครับเราไปนั่งรวมกันแล้วก็อาจจะ ได้อาจจะใกล้ชิดนะฮะอาจจะใกล้ชิดแต่ผมอาจจะอยู่รอบๆนอกก็ผมก็ เฝ้ารับเสด็จพระองค์ท่านก็หลายครั้งแล้วนะครับครั้งนี้ก็ปล่อยให้พี่น้องประชาชนที่อยากจะเข้าไปนะครับเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดก็จะได้มีโอกาสนะครับเหมือนผมและจะมีความปลื้มปิติเหมือนผมนะครับพรุ่งนี้ขอเชิญชวนเลยนะครับถ้า อยากจะไปใส่บาตรตอนเช้าก็ก็ก็เชิญครับอย่าให้เกินหกโมงเช้านะครับเพราะว่าถ้าเกินหกโมงเช้าแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย จะแน่นมากนะฮะการวางของก็จะไม่ค่อยสะดวกนะครับ โอเค เรื่องเรื่องรถนะครับมีเอ่อมีสายในบางใต้
รถไฟฟ้าใต้ดินเริ่มรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ก่อนนะครับ
เอ็ม อาร์ ที นะครับรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ
ส สายสีน้ำเงิน
สายสีน้ำเงินนะครับ
ลงสถานีสนามชัยครับ
ลงสถานีสนามชัยแล้วก็ต่อรถ
ใช่ครับ แล้วก็ต่อรถต่อรถประจำทางมาได้เลยครับ มีรถครับผม
ประจำทางมาได้เลยนะครับเพราะจะฟรีหมดนะพวกนี้บริการฟรีหมดครับ
ส่วน ครับผม ส่วนรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงสถาน
รถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ
สถานีวงเวียนใหญ่
ลงสถานีวงเวียนใหญ่
ต่อรถประจำทางสาย แปดสิบสอง
ต่อรถประจำทางสายแปดสิบสองมาถึงสนามหลวงฟรีหมดครับบริการ
โดยรถขสมก
ขสมกด้วยนะฮะ
จากอนุสาวรีย์
จากอนุสาวรีย์นะครับ
ถึงสนามหลวง
มาถึงสนามหลวงฟรีหมดครับผม
และ และจากวงเวียนใหญ่ถึงสนามหลวง
แล้วก็มีจากทั้งวงเวียนใหญ่ถึงสนามหลวงจะมีรับรับส่งบริการทั้งหมดครับพรุ่งนี้ถ้าไม่จำเป็นอย่าเอารถเข้ามาเลยนะครับ
ครับผมรถรถรถประจำทาง สายสามสายหกสายเก้าสายสิบสอง
รถประจำทางนะครับจะมีป้ายบอกนะครับสายหกสายสามสายเก้าสายสิบสอง
ครับผม ส่วนของ shuttle bus ของเจษฎามิวเซียม รับบริการส่งที่กองสลากเก่ามาถึงสนามหลวง
อ๋อกองสลากเก่านะครับกองสลากเก่าก็คือไม่ต้องนั่งรถก็ได้ข้ามมาก็ได้
ใช่ ใช่ข้ามมาเดินมา
เพราะว่าเดินมาจะสะดวกเพราะเพราะว่าณพรุ่งนี้เนี่ยอาจต้องปิดถนนแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเดินเข้ามานะครับ
แล้วก็อีกอีกทางหนึ่งครับ ทางเรือครับ
ทางเรือก็มี
ทางเรือ
ก็นั่ง
ลงท่าช้าง ลงท่าราชินี ท่าราชวรดิต และท่าเตียนแล้วก็เดินมาได้เลย
ท่า ทั้งหมดทั้งหมดทุกที่มีท่าอยู่ใกล้ๆตรงนั้นนะครับนั่งเรือมาก็สะดวกสบาย
ใช่ ครับผม
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ เราเหมือนกับเดินถนนแบบคนเดินอ่ะนะ
ใช่
ไม่ต้องเอารถเข้ามาเราเดินแบบสบายโอ้โหแล้วตอนเย็นๆนะครับเรามารวมกันแล้วจุดเทียนมงคลชัยนะครับ
ใกล้มากใกล้มากครับ จะสวยงามมาก
มันจะเป็นอะไรที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ผมเชื่อแน่ว่านะครับพรุ่งนี้พี่น้องประชาชนนะครับ มารวมกันนะครับถวายความจงรักภักดีเฝ้ารับเสด็จพระองค์ท่านด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอ ฝากเลยนะครับพรุ่งนี้เจอกันกับผมแล้วก็หลายๆท่านนะครับที่ตั้งใจที่จะไป นะครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันเรื่องการแต่งกายขอให้แต่งกายอย่างสุภาพนะครับผมเสื้ออะไรก็ได้นะครับสีเหลืองสีชมพูสีแดงสีขาวสีเขียวยกเว้นสีดำนะครับเราจะไม่ใส่สีดำ นะครับขอให้เป็นเป็นสีแห่งความจงรักภักดีนะครับทั้งหมดนะแต่ผมจะใส่สีชมพูนะครับใครจะใส่สีเหลืองใส่มาได้ใส่สีไหนทุกสีได้หมดครับผมและพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ
ถ้ามีใครสั่งเธอให้หยุดหายใจ ขอได้โปรดเอาชีวิตฉันแทนเธอ ได้ไหม จะไม่ยอมให้ใครคิดพรากเธอไป ฉันยอมตายแทนได้ถ้าเป็นเธอ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาที ทุกลมหายใจ ที่มี ไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน วันคืนอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาที ทุกลมหายใจ ที่มีไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอ ให้จากไป